สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวโรงแรม Doubletree นะคะ หรือชื่อเดิม Banthai resort นะคะ อยู่ที่หาดป่าตองค่ะ ห้องที่เราได้รับคือห้อง 1248 นะคะ อยู่ชั้น 2 นะคะ อยู่อาคารที่ 2 จาก Reception Twin Premium Room with Balcony นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นห้องที่มีเตียง 2 เตียงนะคะ แล้วก็มีระเบียง ห้อง Cookie Welcome Room อยู่ถัดจาก Front Desk นะคะ เป็นห้องรับรองลูกค้านะคะ ขณะที่รอเช็คอิน มีคุกกี้นะคะ มาให้การต้อนรับพวกเราค่ะ
All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
นี่นะคะห้อง I love cookie room นะคะ เป็นห้องกิจกรรมนะคะของเป็นห้องรับรองห้องกิจกรรมของ DoubleTree Hilton นะคะ
ของฟรีมีอะไรบ้าง
นี่ก็จะมีเกมให้ครอบครัวเล่นนะคะ Family Game
อยู่ตรงไหน
Enjoy your time together by playing with your
อยู่ตรงไหนเข้า ภูเก็ต
board games here. นี่นะคะ ห้องน่ารักนะคะ แล้วเขาก็จะมีคุกกี้ให้กิน เป็น complimentary นะคะ welcome drink อร่อยมาก แสดงว่าที่นี่น่าจะคุกกี้โด่งดัง
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me
นี่นะคะห้อง I love cookie room นะคะ เป็นห้องกิจกรรมนะคะของเป็นห้องรับรองห้องกิจกรรมของ DoubleTree Hilton นะคะ
ของฟรีมีอะไรบ้าง
นี่ก็จะมีเกมให้ครอบครัวเล่นนะคะ Family Game
อยู่ตรงไหน
Enjoy your time together by playing with your
อยู่ตรงไหนเข้า ภูเก็ต
board games here. นี่นะคะ ห้องน่ารักนะคะ แล้วเขาก็จะมีคุกกี้ให้กิน เป็น complimentary นะคะ welcome drink อร่อยมาก แสดงว่าที่นี่น่าจะคุกกี้โด่งดัง Happy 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 อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
หนูลิสาแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะมาร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
When you dance, I'm in the groove.
ตบมือ เอ้ยแตะหัว แตะไหล่แล้วก็ตบดังๆ แตะหัว แตะไหล่แล้วก็ตบดังๆ ตบให้ดัง ตบให้ดัง
แบมือ
แล้วกำแบมือแล้วกำตบให้ดัง ตบให้ดัง อ่ะอีก
แบมือแล้วแบมือแล้วก็ตบให้ดัง
ตบให้ดัง
อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ของโรงแรม Doubletree นะคะ ก็ถ่ายมาให้FC นะคะ ของเราเห็นนะคะ ไกลๆออกไปก็คือหาดป่าตอง นะคะ เห็นต้นมะพร้าวนะคะ อยู่ไกลๆนะคะ ตรงนั้นเป็นชายหาด นะคะ แล้วเราพักอยู่ที่ชั้น2นะคะ ห้อง 48 นะคะ ก็นะคะ เป็นห้องขนาดกระทัดรัดนะคะ ของริมหาดป่าตอง นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่2สระ นะคะ เราใช้สระนี้ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเดินทางกลับแล้ว เราก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะ ด้านหน้าฟิตเนสนั้น 24 hour open นะคะ ใช้บริการได้ทั้งหมด 24 ชั่วโมงตลอดเวลา เดี๋ยวอาจจะแวะไปดูให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
หลังจากที่เรา check out แล้วเราก็มากิน breakfast นะคะ เราจะต้องไปถึงสนามบิน 10 โมง นะคะ ก็ ปาทองโกนะคะ ก็เป็น station ของพวกปาท่องโก๋นะคะ นมข้น คัสตาร์ดไทย ไทยคัสตาร์ดนะคะ ใบเตย
Morning สวัสดี
ในโรงอาหารนะคะ ห้องอาหารนะคะ
ไหม
เราพัก1คืน3 คน 5,400 นะคะ
ซาลาเปา เอ้ยไม่ใช่ ปลาท่องโก
ก็จะมีอาหารค่อนข้างจะเป็น
เอาไหม
full option สวัสดีค่ะ
นะคะ
วันนี้มารีวิวห้องอาหารของ Double Tree นะคะ ที่ Patong beach นะคะ หาดป่าตองนะคะ เริ่มจาก station ขนมปังต่างๆนะคะ น้ำผึ้ง นะคะ แล้วก็มาเป็นแพนเค้ก DIY นะคะ Do it by yourself นะคะ กาแฟ อันนี้คือจุดทำ วาฟเฟิลนะคะ แตงโม เครื่องดื่ม mango นะคะ เครื่องดื่มต่างๆ มาถึง station อาหารหนักนะคะ เริ่มจากเบคอน นะคะ กับไข่ นะคะ bacon fritter นะคะ อันนี้ก็เป็น โอ้นะคะ ไส้กรอก นะคะ hash brown baked potato pork ham ถั่ว chicken with sauce นะคะ ข้าวสวย นะคะ black base curry นะคะ แกง fried noodle นะคะ ผัดซีอิ๊ว สำหรับคนกินเจนะคะ fried tofu โอ้ของเยอะนะคะ ของเยอะมากเลย นี่ นะคะ noodle soup Asian milk นะคะ แล้วก็จะมีพวกข้าวต้ม นะคะ อิงโก้ นะคะ อิงเซรั่ม นะคะ hot soy milk Chinese tea egg นะคะปาท่องโก๋ โอ้เยอะนะคะ อาหารเยอะมากเลย นะคะ ผลไม้มีส้ม กล้วย นะคะ ก็คงจะมีความคุ้มค่าของการพักที่นี่ก็คือในเรื่องของอาหาร นะคะอาหารเยอะ นะคะ fruit salad โยเกิร์ต skinny milk นะคะ เรื่อยไปนะคะ ถึงสลัด โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ มี โรตีด้วยนะแผ่นโรตี นะคะ สลัดต่างๆ